ปัจจุบันมนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะตั้งถิ่นฐานบนดาวเคราะห์ดวงใหม่ มันอาจดูเหมือนเรื่องราวในจินตนาการหรือเรื่องสมมุติสำหรับเราเท่านั้น การตัดสินใจและแผนดังกล่าว ได้รับการประกาศโดยอีลอน มัสก์ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท SpaceX ที่จะสร้างเมืองของมนุษย์บนดาวอังคารภายในปี 2050 เมืองทั้งเมืองจะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้คนนับล้านคนสามารถอยู่อาศัยได้ โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากโลกแม้แต่น้อย แผนของอีลอน มัสก์นี้กลับถูกเยาะเย้ยจากผู้คนจำนวนมาก แต่หลังจากนั้นไม่นาน ผู้คนก็เริ่มเชื่อในแผนการที่เต็มไปด้วยความเพ้อฝันนี้ เมื่อนาซาเข้าร่วมภารกิจไปยังดาวอังคารของ SpaceX ด้วย เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา SpaceX มีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านเทคโนโลยีจรวด ดังที่เราทราบดีว่า บริษัทเทสลาของอีลอน มัสก์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วยไฟฟ้า ในทำนองเดียวกัน เทคโนโลยีดังกล่าวยังถูกนำมาใช้ในจรวดของ SpaceX อีกด้วย ซึ่งจรวดเหล่านี้มีความสามารถในการเข้าถึงอวกาศโดยใช้เชื้อเพลิงขั้นต่ำ ดาวอังคารซึ่งอยู่ห่างจากโลกถึง 62 ล้านกิโลเมตร และเพื่อที่จะพามนุษย์ไปที่นั่นได้ จึงต้องมีการสร้างยานอวกาศพิเศษขึ้น ตามข้อมูลของอีลอน มัสก์จะใช้แบตเตอรี่ที่ใช้ในเทสลา ซึ่งหมายความว่าจะใช้เชื้อเพลิงขั้นต่ำ ดังนั้นมันจะพามนุษย์ไปยังดาวอังคารได้อย่างแน่นอน แต่คำถามก็เกิดขึ้นว่า แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่จะมีอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคาร แต่ท้ายที่สุดแล้ว อีลอน มัสก์และนาซาก็กำลังจะออกจากโลกสีเขียวใบนี้ และให้มนุษย์สามารถเข้าถึงดินแดนแห้งแล้งของดาวอังคารได้ เหตุใดพวกเขาถึงอยากตั้งถิ่นฐานที่นั่น เนื่องจากดาวอังคารไม่มีออกซิเจนในการหายใจ ไม่มีอาหารและน้ำดื่ม หรือสถานที่ซ่อนตัวในความเย็นถึง-100 องศาเซลเซียส เมื่อไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ที่นั่น แล้วเรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไร ที่เราจะสร้างอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคาร เมื่อมีสิ่งอำนวยความสะดวกทางธรรมชาติทั้งหมดสำหรับการอยู่อาศัยของมนุษย์บนโลกใบนี้ แล้วสิ่งใดคือความจำเป็นในการส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารด้วย ไม่ว่าจะมีการวิจัยอะไรก็ตาม เกี่ยวกับสภาพโลกของเราในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา ผลลัพธ์ของการวิจัยทั้งหมดเหล่านั้นกลับกลายเป็นเชิงลบ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า นับตั้งแต่ที่มนุษย์ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นน้ำมันเบนซินและก๊าซ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น และเวลานั้นจะมาถึง เมื่ออุณหภูมินี้สูงมาก จนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกอีกต่อไป จากการสำรวจพบว่า อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น 0.16 องศาเซลเซียสทุกๆ 10 ปี หากทั้งหมดยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ในอีก 150 ปีต่อจากนี้ มนุษย์ก็จะไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกได้ เนื่องจากอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ธารน้ำแข็งก็ละลายอย่างรวดเร็ว โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วม พายุไซโคลน และสึนามิก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้เชื้อเพลิงเท่านั้น มลภาวะนี้ยังได้ทำลายชั้นโอโซนของโลกเราอีกด้วย ซึ่งก็คือชั้นบรรยากาศที่ปกป้องเราจากรังสีของดวงอาทิตย์ ก็ได้รับความเสียหายอย่างช้าๆเช่นกัน นั่นหมายถึงมลพิษที่เกิดขึ้นในอากาศ และอีกทางหนึ่งคือรังสีดวงอาทิตย์ที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งหนึ่งที่โลกวิทยาศาสตร์ได้รับการยืนยันแล้วว่า วันหนึ่งโลกของเราก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์จึงมองหาบ้านหลังใหม่ ซึ่งก็คือดาวเคราะห์ดวงอื่นสำหรับตัวเราเอง ไม่เพียงแต่ดาวอังคารเท่านั้น ยังมีดาวเคราะห์อื่นๆ อีกจำนวนมากอยู่ในระบบสุริยะของเราด้วย แล้วทำไมเราถึงเลือกดาวอังคารเท่านั้น หนึ่งในดาวเคราะห์ในระบบสุริยะใกล้เคียงกับเราคือดาวศุกร์ และอีกดวงหนึ่งคือดาวอังคาร ถึงแม้ดาวศุกร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าดาวอังคารมาก แต่เราไม่สามารถไปที่นั่นได้ เพราะดาวศุกร์มีสิ่งที่เรากำลังหนีจากมัน และสิ่งนั้นก็คือความร้อนนั่นเอง ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งมีความร้อนสูงมาก มันสามารถละลายได้แม้กระทั่งเหล็ก อีกด้านหนึ่งเพื่อนบ้านของเราคือดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ถึงแม้ดาวอังคารไม่มีฝนตกเหมือนดาวศุกร์ แต่ที่นี่หนาวกว่าบริเวณอาร์กติกของโลก ไม่เพียงแต่ฤดูหนาวที่รุนแรงเท่านั้น ที่สร้างความลำบากให้กับมนุษย์บนดาวอังคาร แต่ไม่มีทั้งออกซิเจนและน้ำที่นั่น แม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ ก็ไม่มีอยู่ที่นั่นเช่นกัน และถึงแม้จะมีเงื่อนไขทั้งหมดนี้ นาซาและอีลอน มัสก์มีแผนอะไรในการทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่บนดาวอังคาร ตามแผนแล้ว มนุษย์กลุ่มเล็กๆ จะไปดาวอังคารครั้งแรกในปี 2026 กลุ่มนี้จะมีทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อความอยู่รอดอย่างน้อย 2 ปี ได้แก่อาหารและเครื่องดื่ม ออกซิเจน และชุดป้องกัน แต่ก่อนที่กลุ่มนี้จะไปถึงที่นั่น การสร้างที่พักพิงบนดาวอังคารเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า เพราะพายุโคลนอันเลวร้ายบนดาวอังคารก็เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์ ที่พักพิงสำหรับป้องกันเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นจากดินที่มีอยู่บนดาวอังคาร แต่เมื่อไม่มีมนุษย์อยู่ที่นั่น แล้วใครจะเป็นคนสร้างที่พักอาศัยเหล่านี้ ในความเป็นจริงแล้วที่พักทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นโดยหุ่นยนต์ ซึ่งหุ่นยนต์อัจฉริยะประดิษฐ์จะถูกส่งไปยังดาวอังคารก่อนมนุษย์ นี่จะเป็นหุ่นยนต์ชนิดพิเศษที่สามารถทำงานได้ในส่วนต่างๆ และหุ่นยนต์เหล่านี้ก็สามารถทำงานได้เร็วกว่ามนุษย์มาก โดยจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์กล้อง ล้อเลื่อนสำหรับรถขุด และเครื่องพิมพ์3มิติด้วย หุ่นยนต์เหล่านี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จะค้นหาดินประเภทใดประเภทหนึ่งก่อนโดยใช้เซ็นเซอร์ช่วย และเมื่อถึงจุดที่พบดินที่เฉพาะเจาะจงแล้ว พวกมันก็จะตั้งฐานขึ้นมา ในบรรดาหุ่นยนต์เหล่านี้ หุ่นยนต์ที่มีหน้าที่ขุดจะขุดสถานที่นั้นและรวบรวมดิน จากนั้นหุ่นยนต์ตัวเล็กก็จะนำดินนี้ไปยังหน่วยปรับปรุง และดินนี้จะถูกส่งไปยังหน่วยเครื่องพิมพ์3มิติ ซึ่งจะเป็นการพิมพ์3มิติทีละชั้น งานนี้จะดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งสามารถติดตามได้แม้กระทั่งจากโลก ระยะที่2จะเริ่มขึ้นหลังจากศูนย์พักพิงเสร็จสิ้น กลุ่มมนุษย์จะลงจอดบนดาวอังคารเป็นครั้งแรก และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาจะมีสิ่งของมากมายติดตัวไปด้วย หุ่นยนต์ที่อยู่บนนั้นจะต้อนรับมนุษย์ที่นั่น และหยิบสัมภาระจากจุดลงจอดไปยังยูนิตฐาน และยูนิตขนาดเล็กจะถูกเก็บไว้ภายในกำบัง ซึ่งจะกลายเป็นแฟลตเหล่านี้โดยอัตโนมัติ เนื่องจากความกดอากาศของดาวอังคารต่ำมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์จึงอาศัยอยู่ที่นั่นในยูนิตที่มีแรงกดดันเหล่านี้ นั่นคือความดันเทียมจะถูกสร้างขึ้นในยูนิตเหล่านี้เหมือนกับโลก ยูนิตที่มีแรงดันทั้งหมดนี้จะเชื่อมโยงถึงกัน และเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ จะมีการจัดตั้งโซลาร์ฟาร์มด้วยความช่วยเหลือของหุ่นยนต์ หากบุคคลใดต้องออกจากยูนิตฐาน จะต้องมียานพาหนะพิเศษมาซ่อมที่ประตูห้องโดยสาร เพื่อไม่ให้แรงดันภายในรั่วไหลโดยการเปิดประตู ตอนนี้ถึงคราวที่จะต้องสร้างเรือนกระจก เพื่อให้พืชผักสามารถปลูกบนดาวอังคารได้ จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ในตอนแรกสามารถปลูกได้เฉพาะมันฝรั่งและถั่วเท่านั้น เมื่อพืชเหล่านี้เติบโตในเรือนกระจก สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นจากต้นไม้เหล่านี้ ซึ่งมีความสำคัญที่สุดที่จะต้องมีบนดาวอังคาร และสิ่งนั้นก็คือออกซิเจน นอกจากใช้บริโภคแล้ว พืชผักต่างๆ จะให้ออกซิเจนแก่มนุษย์ แต่ออกซิเจนนี้จะมีไม่มากขนาดนั้น ดังนั้นเร็วๆนี้จะมีการจัดเตรียมการผลิตออกซิเจนบนดาวอังคารด้วย ทีมนักวิจัยได้ทำการทดลองนี้ ด้วยอุปกรณ์พิเศษที่สามารถสร้างออกซิเจนผ่านพลังงานแสงอาทิตย์ โดยจะดึงคาร์บอนไดออกไซด์และความร้อนจากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมา และจะปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไป ทำให้ออกซิเจนถูกแยกออกจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และถูกรวบรวมไว้ นั่นหมายความว่า ขณะนี้จะมีมนุษย์กลุ่มเล็กๆสามารถผลิตออกซิเจนที่นั่นได้แล้ว และจะมีอาหารอยู่แค่2ชนิด และยานสำรวจบนดาวอังคารก็พบน้ำแข็งใต้พื้นผิวที่นั่น ดังนั้น น้ำจึงถูกสร้างขึ้นโดยการละลายน้ำแข็งนั้นด้วย สิ่งสำคัญที่มนุษย์ถูกส่งไปดาวอังคาร พวกเขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ และเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จะสามารถกลับมายังโลกได้เช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นนี้ตลอดไปหรือไม่ เพราะมนุษย์ที่ไปดาวอังคารก็แทบไม่เคยออกจากที่ป้องกันเลย ถ้ามนุษย์ต้องไปดาวอังคาร พวกเราจะต้องใช้ชีวิตแบบเดียวกันหรือไม่ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีวิธีแก้ปัญหาใดๆ แต่พวกเขาเชื่อว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของดาวอังคาร ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิของดาวอังคารเพิ่มขึ้น แล้วบางทีในอนาคตหลังจาก 100 หรือ 200 ปี ดาวอังคารก็อาจจะกลายเป็นสีเขียวอย่างที่เราคิดอยู่ตอนนี้ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว การเพิ่มอุณหภูมิของดาวอังคารจะทำให้สามารถพบชีวิตที่นั่นได้อีกครั้ง และหลังจากรู้แนวคิดที่มอบให้เพื่อจุดประสงค์นี้แล้ว ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ นักศึกษา MIT มาการิตา มาริโนวา มีความคิดที่จะสร้างโรงงานบนดาวอังคาร ด้วยความช่วยเหลือของหุ่นยนต์ ซึ่งจะทำงานเพียงอย่างเดียวในตอนเช้าและเย็น ทั้งกลางวันและกลางคืน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือพวกเขาจะทำเพียงการปล่อยควันเท่านั้น เนื่องจากควันนั้นกำลังเกิดขึ้นกับโลกของเรา ซึ่งสิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นบนดาวอังคารด้วย นั่นก็คือการเกิดภาวะโลกร้อน ในทางกลับกัน อีลอน มัสก์ยังได้เสนอแนวคิดที่จะเพิ่มอุณหภูมิของดาวอังคารด้วย นั่นคือการใช้อาวุธนิวเคลียร์บนดาวอังคาร จะมีการยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ 10,000 ลูก เมื่อเสร็จแล้วน้ำแข็งที่นั่นก็จะละลาย อุณหภูมิโดยรวมที่นั่นก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และในไม่ช้าดาวอังคารจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้จริง แผนของอีลอน มัสก์และนาซาจนถึงขณะนี้ คือในปี 2036 มนุษย์กลุ่มเล็กๆ กลุ่มแรกจะไปที่นั่น และทำการทดลองต่างๆ เมื่อโลกและดาวอังคารมีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกัน ผู้คนจะถูกส่งไปยังดาวอังคารภายในปี 2050 ผู้คน 1 ล้านคนจะอาศัยอยู่ในห้องที่มีแรงดันดังกล่าว และในขณะเดียวกันก็จะพยายามเพิ่มอุณหภูมิของดาวอังคารด้วย พวกเขาคิดว่าหลังจาก 100 หรือ 200 ปี พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการทำให้ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกมากที่สุด